กิลการ์ด buff ท่า Iron Head และก็ skill ดาบศักดิ์สิทธิ์เวลา cooldown จะสั้นลง เอ็กคาลิเบอร์ เอ็กคาลิเบอร์ damage สามพัน รับไปเอ็กคาลิเบอร์ของผมเอ้ยเอ้ย เอ้ยดาบศักดิ์สิทธิ์ cooldown เหลืออยู่ที่ประมาณหกวิ Iron Head cooldown ห้าวิตอนนี้อยู่ Expert Class สอง อยากได้ Excalibur ของผมหรือเปล่าถ้าสามารถชักมันออกจากฝักได้แล้วก็มาเอามันไปสิ Excalibur ของผมสำหรับกิลการ์ดผมจะใส่ item คิไปสองอย่างแล้วก็บัตรประกันจุดอ่อนทั้งที่กดคนเดียวนะแต่รู้สึกเหมือนคนคุ้นเคย เจอกันบ่อยเหลือเกินอัดคลิปบ้างไม่อัดคลิปบ้างสำหรับกิลการ์ดจะมีการเก็บ stack ที่เฉพาะคือตีปกติเนี่ยไม่ได้ stack นะจะได้มาจากแบบ skill เว้ยไปทำแต้มไหมพี่ยุง ตีปกติตีไปเถอะตีให้ตาย stack ก็ไม่ขึ้นต้อง skill เท่านั้นเอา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  ยังไงดีตายน้อยปึ๊บปับปึ๊บมา ปึ๊บเรียบร้อย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช่วยเราเว้ยมาช้าแต่ว่ามานะมานะ มาสคเนียเอาไม่น่ามาเลยกู ชึบฟิกามาเออไม่ได้เลยหรือว่าได้บ้างไม่รู้ ไม่มีคนแทงอ่ะ ผมก็ไม่ชอบแทงซะด้วยพี่ยุงแทงไหม เฮ้ย พี่ยุงแทงแล้วพี่ยุงแทงแล้วเออ เออ เออ เออเรียบร้อยดาบศักดิ์สิทธิ์ของข้า ยาย ยา <laughs> สิบแต้ม โอเค เฮ้ยชึบอืม ไปเว้ยรอดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เล่นตัวนี้นานเหมือนกัน มาแล้วดาบศักดิ์สิทธิ์ของผม นายน่ะอยากได้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของฉันไหม กระต่ายน้อยรับดาบศักดิ์สิทธิ์ของฉันไปเอาเอาโอเค อย่านะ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 เฮ้ยชึบอืมหนีก่อนสามแต้มอุ้ยโอ้โหไม่น่าทำแต้มเลยน่าจะแบบคิวเขาเฮ้ยโอ้โห มันแบบจังหวะทำแต้มพอดีไปล่างแล้วผมเน้นที่ล่างเว้ยจะเจ็ดนาทียี่สิบวิละกดดันไปแล้วนี่หว่าปึ๊บอืม ปั๊บ ปั๊บขอเลเวลเจ็ดได้ไหม อีกนิดเดียวโอเค Iron Head ชึบ ปับเฮ้ย ลาดไม่ทัน เออเออเออสวยสิบแต้มเป็นไงล่ะดาบศักดิ์สิทธิ์ของผมเลจิไอนายน่ะอยากได้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของฉันไหม เออ เลเวลแปดแล้วมาสกันเนี่ยรับดาบศักดิ์สิทธิ์ของฉันไปโอ้เอามีกิวการ์ดด้วยเหรอดาบศักดิ์สิทธิ์ของฉันเฮ้ยชึบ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 หนีเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเขาอยู่กันเยอะแล้วผมไปสดอยู่คนเดียวจะไปไหนเฮ้อเฮ้อเฮ้อเธอน่ะมารับดาบศักดิ์สิทธิ์ของผมไปสิดาบของผมน่ะมีเพื่อเธอเท่านั้นไปไหนมึงจะไปไหน เอ้ยเอ้ยดาบที่ดีขนาดเนี้ยเป็นของคุณคนเดียวนะ เอานะเลือดจะหมดอะจูไนเปอร์แทงให้หน่อย โอ้โหสี่สิบแต้ม เฮ้ยชึบเออยาย ยา อ้าอ้าเอ้ยเฮ้ยมันมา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 หนีเว้ยเฮ้ยชึบเปิดโล่จิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้ม ตอนที่แบบถือโล่อะมันจะตีเราได้เลือดมันถึกแต่ถือดาบนี่คือจะได้ damage เยอะมากไม่ได้จับตัวนี้นานมากแทงไม่ตรงเลยตกที่นั่งลำบาก เอ้ยเลเวลสิบแล้วยังไงเอ้ยเจ๊บเจ๊บเจ๊บมาดิมาดิเฮ้ยดาบศักดิ์สิทธิ์ของผม เป็นของคุณคนเดียวนะ ชึบ Iron Head ปรับเฮ้ยจริงๆแล้ว Iron Head เสร็จเนี่ยไม่ต้องตีก็ได้เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นฟอร์มดาบเว้ย มันจะได้แบบจิ้มแรงๆใช่ใช่ใช่เปิด Iron Head เนี่ยรับ stack ก่อนมันโดดมาแน่นอนสี่สิบแต้มขอก่อน เอ้าไม่มีใครมากันเออ อ่ะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ เอาไปไหนวะเอาตายแล้วเหรอ <laughs> เอ้าคิวสองดาบที่ดีขนาดเนี้ยเป็นของพวกคุณคนเดียวนะ ยี่สิบหกแต้มทันไหมทันอยู่ ชึบหนีไป flicker หนีเฮ้ยดาบของผมนะเป็นของคุณเป็นของคุณเฮ้ยชึบโอ้โหแต่ว่าได้ kill อยู่คือแรงมากตอนที่ถือดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ย carry โดนตีนะเลือดหายเป็นข้อ kill ไปแล้วเจ็ดตัวขนาดแบบไม่ได้จับตัวนี้นานมากแล้วนะดาบศักดิ์สิทธิ์ของเรานี่มันช่างศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน ตอนนี้สามนาทีอยู่ ชึบขอฟาร์มจริงๆไม่ควรจะแบบเลเวลเยอะเกินนะเอาแค่แบบประมาณเลเวลสิบสามอะ สิบสอง สิบสามอะกำลังดีเพราะยิ่งเลเวลเยอะเวลาตายเนี่ย cooldown มันจะนานเว้ย ดาบศักดิ์สิทธิ์ของผมนะเป็นของคุณนะคุณจะไปไหนฮึ ฮึเรียบร้อยดาบที่ดีขนาดนี้นะเป็นของคุณเฮ้ยชึบเปิดโล่อยู่เฮ้ยเอาเลือดเอาเลือดเออโอ้ยเป็นไงล่ะดาบที่ดีขนาดนี้เป็นของคุณเฮ้ยชึบ โอ้ยไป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 ช่วงล่างมาสคเนียเลเวลสิบสี่แล้วส่วนผมก็สิบสามไปแล้วเนี่ยถ้าตายขึ้นมาช่วงนี้นะบอกเลยงานงอก อืม warp กลับบ้านเขาเปิดเลจิ ดาบที่ดีขนาดนี้นะเป็นของคุณนะครับของคุณของคุณแค่คนเดียวเฮ้ยชึบชึบชึบแล้วก็ดาบของผมนะเป็นของคุณนะครับแต่ว่าตรงนี้น่าจะได้ละ มาสคเนียมาเก็บอยู่ดาบที่ดีขนาดนี้เป็นของคุณนะครับไม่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 ตึบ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 หนีไปหนีไปหนีไปเฮ้ยชึบอืม เพราะว่าเดี๋ยวโล่ผมเนี่ยมันจะหายเว้ย ตึบนั่นไงโล่แตกเลยโอ้ยดาบที่ดีขนาดนี้ขยับไม่ได้นะครับ โอเค เสียดายอ่ะไม่ได้ทำแต้มเลยคิวไปแล้วสิบตัวโอ้ถ้าจริงๆผมได้ทำแต้มนะผมน่าจะมีโอกาสได้ เอ็ม วี พี อยู่เสียดายแต้มไม่ได้ทำเจ็ดร้อยต่อสองร้อยไม่ได้ เอ็ม วี พี เลยอ่ะเสียดายอ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อน เอ เอฟ เค เนี่ยมันจะสามารถแบบ rematch ได้โอเคเขาไม่ได้ เอ เอฟ เค เฮ้ยชึบเออเล่นอีวุยก่อนมาสเคเนียกูไม่ป่าเหรอเออเออโอโอเคโอเคผมป่าก็ได้เออเอามาสเคเนียไปบนกูว่าไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยรอบดูมาสเคเนีย มันเข้ามาเกียร์หรือเปล่าเนี่ยมันเดินอยู่แค่ตรงเนี้ยมันไม่ทำอะไรเลยอ้าวกูอุตส่าห์เปิดไว้การ์ดเออปรับปรับ ฟันไป โอ้ย ดูมันอะมันไม่ทำอะไรเลยนะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ โอเคเปิดไว้การ์ดทัน แล้วก็จิ้มสวย ปล่อยมันปะจะสองนาทีละไปตัดสินสองนาทีเอา จิ้มใส่ปิกาจู ตายปะ ไม่ตายเหรอเฮ้ย เอาตายปะ ไว้กาดทันอยู่ โอ้ย เหลือสองคนจูไนเปอร์กับผมมาสเคเนียแม่งไม่ต้องไปนับหรอก เอาแม่ยิ้ม แม่ยิ้มของแท้เลย ชึบ อืมเปิดไว้กาดทันอยู่แดกเลือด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 แล้วก็ทิ่ม โอ้ย ไว้กาด เออ เออจิ้มอือหือ โอ้ย ดูมันอะดูมัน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 ทำ ทำตัว ภาระชิบ อยู่ดีๆก็ต้องมาเสียแต้มเฮ้ยลองดูซิหนึ่งหนึ่งอยากจะลองอยู่อยากจะลองอยู่อยากจะลองอยู่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บปุ๊บ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าโอ้ my god โอ้ my god เรียบร้อยเออนึกว่าจะไปเอาเบอร์รี่ เออเออเฮ้ยชึบ เออ เออ <laughs> บอกเลยจิตสัมผัส มิวมาเอาจริงดิมิวอูตัวอย่างบางมาทำไมเนี่ยโอ้ ปึ๊บปึ๊บเปิดโล่อยู่เปิดโล่อยู่ จิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็สไลด์ อือ อือดาบดาบไปโอ้โหเสียดายอ่ะคือดาบศักดิ์สิทธิ์มันจะมีระยะที่เหมาะสมอยู่ โอ้ยาวอ่ะขี้เกียจอ่านแต่ผมจำได้คุ้นๆนะมันต้องโดนประมาณช่วงกลางอ่ะถึงจะดี เนี่ยประมาณเนี้ยเออประมาณแบบช่วงกลางช่วงปลายอ่ะมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนยกลอย เฮ้ยเอ้า เออเรียบร้อยไม่มีอยู่ในมูฟอีกแย่ละหรือว่าผมจะยืนอยู่ด้านหลังดีวะแต่ว่าผมต้องแบบเป็นคนงัดให้เพื่อนอ่ะ โอ้กระต่ายกูเอาเลยเหรอ เดี๋ยวนะโดนไหมเนี่ยไม่โดนเหรอเฮ้ย เออปั๊บปั๊บเปิดโล่ หนีหนึ่งทีเรียบร้อยไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ชืบ เย่อยู่ในมุฟฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็เสียบปับปับเปิดโล่โอเคเฮ้ยชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอายอมแพ้เอาจริงๆนะเกมนะส่วนใหญ่มันจะตัดสินที่สองนาทีถ้าเกิดว่าสองนาทีใครทรงสวยกว่าเอาจริงชนะเดินมั่วซั่วไปเรื่อยอะยังไงเปอร์เซ็นต์แพ้แม่งโคตรเยอะต่อให้ต้นเกมจะทำมาดีแค่ไหนนะเจอสองนาทีพลิกเข้าไปจบ kill ไปสี่ตัว kill น้อยมากเมื่อไหร่จะ master วะเนี่ยถ้าเกิดว่าสไลด์อยู่ตรงนี้ ศัตรูจะไม่โดนยกลอย ใช่แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในสามเหลี่ยม มัฟเออโดนยกลอย แล้วก็อยู่ปลายใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ประชิดอย่างเงี้ยศัตรูจะไม่โดนยกลอย damage พันสองกับตรงนี้ อุ้ยอันนี้ damage เยอะกว่าโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ